สวยอย่างคุณผู้ชม ช่อง ประตูเงินประตูทอง ประตูผีคือผีคือผี ต้นมะขามขนาดใหญ่เลย โอ้โหใหญ่มาก ได้ขึ้นไป สวยจังเลย เออครับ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 ผมยอมแล้วครับ ครับผมฝากเนื้อฝากตัวครับ ครับ อาจารย์โจไปไหนครับ อาจารย์โจครับ อย่าโหดร้ายกับผมนักเลย ครับผมขออภัยครับที่มันล่วงเกินที่มันรบกวน สวยจังเลยคุณผู้ชม โอ้พูดกับสุนัขนี่ต้องพูดจาสุภาพเรียบร้อยอ่อนหวานน่ะ สนิทเลยนะโอ้โห มีใครอยู่ไหมครับ ถ้าอยู่ออกมา หาผมหน่อยครับอย่าให้ผมต้องคุยกับสุนัขอยู่เลย สุนัขเยอะ เข้าไปไม่ได้ตะไคร่น้ำ สวยจังเลย แค่เล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ